โอ้ยสวยๆครับทุกคนบรรยากาศเนาะ วิวทิวทัศน์ครับแหมสวยงามมากทุกคน นี่เลย อืมสวยๆ นะครับ สูงเอาเรื่องเด้อทุกคนเด้อ นู่นทุกคนมหาธาตุเจดีย์เนาะอยู่ทางนู้นนะ แหมสวยๆเลยอะ เยี่ยมมากเลย นี่บรรยากาศข้างล่างทุกคน โอ้อลังการงานสร้าง แหม่สุดยอดไปเลยเยี่ยมไปเลยครับนี่นี่ก็มีทางเดินนะ ทางเดินเชื่อมถึงกันหมดทุกคน ทางนี้นะทางเดิน โอ้ร่มรื่นนะ อืมถ้ำหลวงปู่มั่นเนาะ สาธุครับ